ครับสวัสดีครับผมผม ซี UD ท่อซิ่งนะครับ แบรนด์นี้ก็ปีนี้เข้าปีที่สามครับผม ก็ต้องดูในจังหวัดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสติกเกอร์แบรนด์เราเนี่ยวิ่งตามท้องถนนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามพัน ชุดครับเฉพาะกระบะครับผมไม่รวมรถเก๋ง โอ้มันต่างหลายจุดเลยนะครับพี่ถ้าให้ผมอธิบายยาวนะพี่ฟังฟังได้ไหมครับฟังได้ครับโอเคนะครับก็อันดับแรกเนี่ยเราเป็นท่อสูตรงานดัดนะครับเป็นท่อสูตรที่ไม่มีรอยเชื่อมข้องอต่างๆนะครับเราใช้เทคโนโลยีการดัดโดยเครื่อง ซี เอ็น ซี Bending ซึ่งเครื่อง ซี เอ็น ซี เราก็จะแตกต่างกับของหลายๆร้านนะครับซึ่งของเราเนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดในเรื่องของการหมุนองศาดัดนะครับแล้วก็ในการคำนวณองศาในแต่ละตัวนะครับซึ่งในรถรุ่นรุ่นนั้นนะครับตัวจะองศาดัดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่มีความคลาดเคลื่อนนะครับผมนี่ตัวอย่างนะครับผมโค้งต่างๆนะครับจะดัด ซึ่งความแข็งแรงนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเพราะเป็นการขึ้นรูปท่อชิ้นเดียวนะครับผม ของเราจะเป็นท่อสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลซึ่งเป็นเกรดที่ดีมากนะครับสำหรับท่อไอเสียนะครับแล้วก็ความหนาเป็นเกรดที่แข็งแรงมากๆนะครับก็ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับตัวผมเองนะครับก็คิดค้นนะครับแล้วก็ปรับแปลงสูตรเพื่อให้ลูกค้านะครับได้ใช้ท่อสูตรคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มต้นจะเป็นท่อชุดหน้าเพลานะครับตั้งแต่คอกลางแล้วก็ท่อลงหน้าเพลาอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมติดตั้งแล้วนะครับผมออกที่เดิมนะครับก็สามส่วนเหมือนกันครับเป็นท่อนคอท่อนกลางแล้วก็ท่อนออกท้ายทรงเดิมนะครับอยู่ สี่พัน บาทพร้อมติดตั้งนะครับจะเป็นท่อชุดออกท้ายใบไดนะครับเป็นสามท่อนเช่นเดียวกันนะครับท่อนคอท่อนกลางแล้วก็ท่อนออกท้ายพร้อมปลายไดนะครับราคาอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งครับผมสำหรับลูกค้าที่ชอบให้เสียงเงียบๆนะครับไม่เข้าห้องโดยสารเยอะสามารถขับเข้าด่านได้โดยไม่ต้องระแวงนะครับก็จะเป็นพร้อมหม้อพักนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในชุดนะครับที่สำคัญเนี่ยเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานท่อแตกท่อขาดท่อรั่วนะครับเราเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ remap หรือจะทำเครื่องหนักมาแค่ไหนขอแค่อย่างเดียวคือไม่แปลงท่อเรานะครับแต่ลูกค้าจะเสียแค่ค่าบริการค่าแรงของช่างเนี่ยครั้งละไม่เกินสามร้อยนะครับคิดว่าคุ้มไหมนะครับลองตัดสินใจดูนะครับ เอ่อตอนนี้มีเจ็ดสาขานะครับ center หลักโรงงานผลิตก็จะเป็นสาขาลพบุรีสระบุรีนะครับแล้วก็จะมีสาขาอยุธยาสาขานครสวรรค์สาขามีนบุรีสาขาธัญบุรีนะครับแปดริ้วนะครับแล้วก็ปราจีนบุรีเจ็ดที่นะครับลูกค้าสะดวกใกล้ที่ไหนเข้าไปติดตั้งที่นั่นได้เลยนะครับราคาขายเนี่ยเท่ากันหมดนะครับแต่ในเรื่องของโปรโมชั่นแต่ละเดือนแต่ละที่เนี่ยอาจจะมีปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับก็ลองเข้าไปสอบถามหรือเข้าไปดูข้อมูลในเพจแต่ละสาขาเลยนะครับผม ครับผมก็สุดท้ายนะครับก็ฝากแบรนด์ UD ท่อซิ่งนะครับไว้ให้ลูกค้านะครับได้ตัดสินใจเลือกที่จะใส่ท่อไอเสียนะครับลองตัดสินใจดูดีๆนะครับว่าลูกค้าอาจจะจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับจากราคาท่อทั่วไปนะครับแต่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผมเพราะว่าเราเราใช้เทคโนโลยีตามยุคสมัยนะครับผมก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมก็เป็นสินค้าที่คนไทยผลิตเองนะครับราคาก็เป็นราคาของคนไทยนะครับมาตรฐานสากลแน่นอนนะครับผมก็ลองมาสอบถามนะครับแล้วก็ปรึกษากับทางเพจแต่ละสาขาได้เลยนะครับ เรื่องท่อครบจบที่เรานะครับท่อสวย <laughs> เรื่องท่อครบจบที่เรานะครับท่อสวยถูกดีมีประกัน UD ท่อซิ่งนะครับผมสวัสดีครับ